ลุงตู่วิบวับวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับ
โอเคครับ วันนี้พบกับผมนนท์น้อยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นนท์น้อยก็จะพามา
เหี้ยเลย
เล่นซ่อนซ่อนแอบนะครับ โดยที่เราจะมีสี่คนนะครับผม
ตากล้องคนหนึ่งครับตากล้องคนถ่ายครับ
นี่นะครับ ไอไอหานี่นะครับ มันไม่โดนตบสักวันมันไม่รู้เรื่องครับ
เฮ้ย
สำหรับเราจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับ
ไปดูกันครับผม ตอนนี้นะครับ เราจะมาโอน้อยออกแล้วครับนะครับ คนสุด คนไหนเป็นนะ
คน
คนสุดท้ายเป็น
คนสุดท้ายเป็นนะครับมาครับ
คนสุดท้ายเป็นครับ
โอน้อยออก น้อยออก น้อยออก
โอ้โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไม่เป็น
มา โอน้อยออก
โอ้เป่ายิงโชว์ว่าเออเออ
ตากล้องได้เป็น
ตอนนี้นะครับ ตากล้อง ตากล้องของเราได้เป็นนะครับผม ปัก นี่นะครับ ได้เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปให้มันนับนะครับ ไปดูกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ตอนนี้นะครับ ไอ้พวกเนี่ยไอ้ไอ้มันก็เลยถ่ายไอ้นะ
เอาแล้วครับเอาแล้วมันเอาแล้ว แล้วครับ มันน่าจะเห็นเราแล้วครับ
ลอยแล้ว เห็นแล้วครับ
ป้องพี่เตอ
มันต้องเป็นนะครับ ใบตะไคร้
แล้ว
มันอาจจะมีแค่นั้นก็ได้เด้อ
หลบกันยังไงว่าไม่เห็น
อ่านี่ โอเคครับเราก็จะมา
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ซ่อนมันอยู่นะครับ แต่ก็ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ตอน เราซ่อนมันอยู่นะครับตอนนี้ เราซ่อนในดงป่ากล้วยนะครับผม ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้นะครับมันยังไม่เห็นเรานะครับผม ดูดูครับ มันไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ มันหายมันหายนะครับตอนนี้ ตอน ตอนนี้นะครับมันมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณเรียกมันนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรา มาแล้วครับมาแล้ว ครับมันตาถั่วมากเลยครับมันยังไม่เห็นเรา นะครับยังไม่เห็นเราเลยครับ
มันโป๊ย แล้วก็ไม่เจอแล้วจังหวะนี้ แม่ตากล้องกระจอกจังหวะหาไม่เจอเลย
นะครับมันถ่ายมาทางเราแล้วครับ มันยังไม่เห็นเราแล้วครับ ไปแล้ว นะครับมันยังไม่เห็นเรา
แอบยังโหดอ่ะ
ตรงโน้นไงครับผม กระโดดมาเสื้อเหลืองตะกี้นะครับ นะครับนี่ครับเห็นหน้าแล้วนะครับ พี่ เออนั่น เราจะแข่งกันไม่เห็น
โอ้ย แล้วก็ไม่เจอแล้วจังหวะนี้
เรา มันมันแบบยังไงแต่เราเห็นแล้วนะครับ
แม่ตากล้องกระจอกจังหวะหาไม่เจอเลย
นะครับเสื้อเหลืองครับ เห็นไหมครับเหมือนผมไม่เห็นนะ มันเนียนอ่ะ เราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอเอคนนี้หายากชิบหาย นะครับซ่อนใครครับ โอ้โห มันเนี่ยนะยืนนั่งงงในดงตีนนะครับผมโอ้โห
โป้งพี่นนท์ โป้งพี่ก้อง
ไอ้สัส ไอ้ห่าก็เจน ครับเรา ร้อนมากนะครับ ต่อไปตาใครใครตาใครครับ
ตาผมครับ
ไปตาน้อง ตื่อสายเปย์นะครับผม เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนที่แอบไปแล้วครับ ไปดูกันนับไปแล้วครับแล้วเราจะไป
เริ่มกันเลยครับ ทำภารกิจหาคนครับจังหวะนี้ หน้าเปื้อนหมดแล้ว มือเปื้อนนะครับดูดิครับ มือเปื้อน นะครับหาก่อนหา บางทีผมก็ไม่เห็นครับ ต้องหาแล้ว โป้ ติดโลนครับผม นี่ครับอยู่บนต้นไม้ นี่ โอ้ขอโทษนะครับนิ้วไปโดนกล้อง
กังเนียนไอ้สัส
เนียนนะเนียนนะเราโอ้วีน ดับ ลมไม่เนียนเลยนะ นี่ครับลมไม่เนียนเลย
รอป่ะครับ เป็นที่ถามเพียงพอ
อยู่ไหนครับหากันก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีครับ
โป้งครับโอ้โหเจอแล้วโอ้ยโดนโดน นี่ครับ นี่ครับดูดูมันเป็นบ้าเดี๋ยวก็โดดไปถีบมันรอบหนึ่งดิเนี่ยดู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 ครับ
ตอนนี้พี่เป็นใช่ไหม
ปัญญาอ่อนจริงๆ
ตอนนี้พี่เป็นใช่ไหมครับ
ครับนี่ครับ เจ้าของกล้องเป็นครับเจ้าของกล้องเป็น <laughs> นี่ครับ
เรานะครับ
หล่อซะด้วย
แล้วเราตัดภาพไปดูตอนที่เรานับเลยนะครับไปดูกัน หนึ่งสอง สามสี่ แปด สิบสอง สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเจ็ดสิบสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าห้าสิบ โอเคนะครับตอนนี้เราจะไปหามันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับ หลบเนียนมากเลยนะครับตอนนี้ทุกคน โอ้ my god ทุกคนอยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันไม่รู้ครับตอนนี้ โอ้ my god สายป่าน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ สายป่านอยู่ไหน โอ้ยใครไม่รู้แอบโคตรเนียนเลย ใครครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงมาดูนะครับ มนรักป่าผักบุ้งนะครับผมตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ย โป้งบอกวิน แอบเนียนมากเลยนะครับ
มันกำลังจะหาที่แอบเลยโห นนนับคนเร็วเลย
เราจะไปดูนะครับว่า คนที่เหลือก็อยู่ไหน
ติได้ไหมเนี่ย
คนที่เหลือก็อยู่ไหน
ตินะพี่นนท์
อย่า สายป่าน อยู่ไหน วิน สายป่านไปไหนก็ไม่รู้ สายป่านหาย สายป่าน อยู่ไหน ทำไมเราหาไม่เจอ สายป่านหายไปไหนกันไม่รู้
สายป่านไปไหนไม่รู้ ยังไม่เห็นเรานะ
โอ้ย โป้บักตือ ไอ้เหี้ย โป้บัก ไอ้สัส หายกันเลยนะหายกันเลยนะ เมียกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราตัดภาพไปโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ดูปิดบ้าทุกคน
ให้น้อยๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ อย่างนี้ สวัสดีสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ